สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องตัดหญ้าโบราณ1ตัวนะครับ สภาพพร้อมใช้งานตัดได้ปกตินะครับ นานๆทีเจอ1ตัวนะครับ การใช้งานนะครับ มันมีก๊อกน้ำมันนะครับ หลังใช้งานทุกครั้งต้องปิดน้ำมันนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งต้องเปิดน้ำมันนะครับ ส่วนเวลาสตาร์ทนะครับ เวลาดึงดึงให้มีจังหวะก่อนนะครับ ห้ามดึงกระชากนะครับ ลานจะเสียและเครื่องสตาร์ทติดยากนะครับ โอนเงินบัญชีฉัตรชัยอาศักดิ์ธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับ ห้ามโอนบัญชีอื่นเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเครื่องนะครับ หลังใช้งานทุกครั้งต้องปิดน้ำมันทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ